สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความฝันของเรา ทุกคนรู้หรือไม่ว่าความฝันของเรามีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะ ฝันอันไหนจะแม่น ฝันอันไหนจะหลอกเรา เรามาฟังกันเลย อันที่หนึ่งก็คือฝันธาตุกำเริบนั่นเอง คือร่างกายเราพิการ เราป่วยอยู่ เราเป็นไข้ เราไม่สบายนั่นเอง เราหลับๆตื่นๆ ความฝันนั้นก็จะไม่จริงนะ เราจะฝันไปเรื่อยเปื่อยเลย ข้อที่สองจิตนิวรณ์ใจเราคิดไปถึงเรื่องนั้นๆในแต่ละวันของเรา หรือเราคิดสิ่งนั้นก่อนนอนนั่นเอง ฝันเรื่องนี้จะไม่จริงนะ เราจะเก็บมาฝันไปทั่วเลย สามนะ เทพสังหรณ์คืออันนี้คือจะเป็นจริงหรือไม่จริงก็ได้ มันจะมีสองแบบนะ เป็นเทวดาเข้าฝัน คือบางทีเทวดาก็มีสองแบบนะ คือเทวดาไม่ดีกับเทวดาที่ดีนะ เทวดาที่ไม่ดีก็จะมาแกล้งเราให้เราฝันแบบนั้นแบบนี้ แต่อันที่ดีเขาก็จะมาบอกเราในสิ่งที่มันจะดีมันจะแม่นนั่นเองนะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ ที่สี่นะคะ บุพนิมิต เป็นความฝันที่จริงแท้แน่นอนนะ คือคนเรามีบุญ แล้วเวลาจะมีสิ่งดีๆ มันก็จะมีสิ่งที่มาบอกนะ มีนิมิตมาบอก ถ้าเกิดว่าเราจะมีสิ่งที่ร้ายๆ มีลางสังหรณ์ร้ายๆมาบอก มันก็จะมาบอกเพราะว่าเนื่องจากบุญของเราที่ทำมานั่นเองนะ แม่นที่สุดเลย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ